หลังจากที่ชมฟุตบอลจบลงไปแล้วนะคะแม่ผึ้งก็จะพาเพื่อนๆไปที่หน้าสนามนะคะ หน้าสนามก็จะเป็นที่นักฟุตบอลจะออกมาจากสนามเนาะ แล้วก็จะมีแฟนๆนะคะ มารอส่งรอขอลายเซ็นนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะ มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัยเนาะก็จะมาอยู่ที่นี่ก็จะเป็นบางส่วนนะคะของแฟนบอลนะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศนะคะ เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักของเด็กๆ แล้วก็สนุกสนานมากเลยเนาะ ป้าต่ายก็ได้ออกมาให้
ในดอกบีม
อ่าพวกเราได้ พบปะด้วยนะคะ ก็จะมีการแจกรางวัลด้วยนะคะ ตอนนี้แม่ผึ้งก็กำลังเดินหาน้องบีมและเพื่อนๆนะคะ <laughs> ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนเนาะ
อยู่ไหน
พอบอลจบแกก็จะบอกว่าแม่บีมขอไปอยู่
อ๋ออยู่นู่น
อ่าข้างหน้านะ บีมจะรอ
ข้างหน้า
ขอลายเซ็นพี่ๆนักฟุตบอลนะคะ ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนนะเดินหากันก่อนเพราะว่าอ่าพวกแกเคยมานะพวกแกก็จะรู้ว่าจะไปตรงไหนต่อนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆขนาดว่ามีแค่เฉพาะบางส่วนเนาะแต่ก็มีเยอะเลยนะคะ เห็นแล้วจ้ะน้องบีมนี่ <laughs> อยู่ข้างหน้าเบอร์ยี่สิบเอ็ดนี่น้องบีม <laughs> กับเพื่อนนะคะ โอ้วันนี้ได้อยู่หน้าสนามเลยได้อยู่ติดขอบเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวแม่รออยู่ข้างหลังเด้อ
ครั้งที่แล้ว
อยู่ตรงนี้แหละ
อยู่ข้างหลังไม่ค่อยเห็นนะคะ รถบัสของลำพูนก็เข้าจอดรอแล้วจ้า นักฟุตบอลทีมลำพูนวอริเออร์ก็ได้ออกมาจาก ห้องพักแล้วนะคะ ทยอยออกมาทีละคนสองคนนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็บรรยากาศดีๆนะคะแม่ผึ้งก็ไม่ค่อยได้ไปชมฟุตบอลเท่าไหร่นะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเองนะแม่ผึ้งไม่ค่อยได้ไปดูนะคะ เออ ก็จะมีแฟนบอลมาจากทั่วทุกสารทิศนะ มาดู ก็นัดหน้าเนี่ยคิดว่าจะเยอะเหมือนกันนะคะ มีทีมขอนแก่นมาเยือนด้วยนะ นัดหน้า ไม่รู้ว่าแม่ผึ้งจะได้อ่าไปชมและถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชมหรือเปล่า ส่วนท่านนี้ก็จะเป็นโค้ช โค้ชเก่าที่เคยอยู่ทีมบุรีรัมย์หรือเปล่านะคะ จากที่แม่ผึ้งได้ฟัง คนที่อยู่ข้างๆพูดมาเนาะว่าเป็น เป็นโค้ชเก่าของบุรีรัมย์นะคะ โค้ชกำลังรับของจากแฟนบอลนะคะ มีแฟนบอลนำของมาฝากด้วยค่ะ แล้วก็จะมีการขอถ่ายรูปด้วยจ้า ถ่ายรูปกับโค้ชของทีมลำพูนนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ทั้งแฟนบอลทั้งโค้ชก็น่ารักค่ะ มีแฟนบอลโบกมือบ๊ายบาย โค้ชก็บ๊ายบาย เป็นบรรยากาศที่ดีนะคะ เพื่อนๆแม่ผึ้งชอบมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลทีมไหนก็จะมีการปรบมือให้กำลังใจอยู่เสมอนะคะ ก็ให้กำลังใจทั้งสองทีมค่ะ เป็นบรรยากาศดีๆนะคะ ส่วนตอนนี้ป้าต่ายก็ได้ออกมาโบกมือทักทายแฟนบอลนะคะ มีเสียงเด็กๆเรียกป้าต่ายป้าต่ายแบบไม่ขาดสายเลยนะคะ ป้าต่ายกำลังจะออกมาแจกรางวัลค่ะ แล้วก็จะมีการเล่นเกมนิดหน่อยนะคะ แต่ตอนนี้ป้าต่ายกำลังเดินโบกมือบ๊ายบาย ทักทายแฟนบอลที่มารอส่งนักกีฬานะคะ ป้าต่ายก็กำลังจะเตรียมตัวเล่นเกมนะคะ ก็จะมีการแจกเสื้อรางวัลนะคะ แล้วก็ป้าต่ายถามว่าใครยิงประตูคนแรก ประตูที่หนึ่ง ก็มีคนตอบได้อยู่ข้างหลังแม่ผึ้งนี่เองนะคะ อยู่ข้างหลังแล้วป้าต่ายก็โยนเสื้อให้แบบนี้ โอ้ได้หนึ่งตัว โอ้โห โชคดีมากเลยค่ะ ก็จะมีอยู่เสื้ออยู่สามตัวนะคะ ไปฝั่งนู้นบ้าง ป้าต่ายก็จะไปแจกรางวัลอยู่ฝั่งนู้นบ้างนะคะ ฝั่งเราก็เรียกตะโกนป้าต่ายป้าต่ายนะคะ ป้าต่ายรู้สึกว่าจะเจ็บหัวเข่าหรือเปล่าเนาะ ดูป้าต่ายมี อ่าผ้าผ้าก๊อซพันตรงหัวเข่านะคะ ก็จะมีการเล่นเกมนิดหน่อยแล้วก็แจกเสื้อจ้า เดี๋ยวบรรยากาศต่อไปนี้ เตรียมพบกับนักฟุตบอลทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกมาแล้วจ้า ในเสื้อทีมสีม่วงโหสวยงาม เสียงแฟนๆร้องลั่นเลยกรี๊ดนะคะ เรียกชื่อนักกีฬานะคะ เรียกชื่อไม่ขาดสายเลยนะคะ โดยเฉพาะเสียงพี่อุ้ม พี่อุ้ม มีคนนี้ พี่อุ้ม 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 นี่ มีน้องๆกำลัง อ่ายื่นเสื้อให้เซ็นชื่อนะคะ มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เยอะมากเลย เสื้อสีเขียว สีดำ สีขาว เยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็จะมีน้องๆรอรับเสื้อข้างในนะ แล้วก็มีพี่กาดรอช่วยนะ ก็เป็นบรรยากาศที่แบบ อืม แม่ผึ้งคิดว่าอบอุ่นดีนะคะสำหรับ อ่า นักกีฬาฟุตบอลทุกท่านนะ ทั้งสองทีมก็บรรยากาศดีนะคะ มีแบบ อืม แฟนบอลมาให้กำลังใจนะคะ พี่อุ้มก็กำลังจะเซ็น เซ็นลายเซ็นให้น้องๆนะคะ ก็จะมีหลายคนที่มารอ รอรับลายเซ็นนะคะ อยากได้ลายเซ็นเสื้อใส่แล้วก็เท่เลย
กาดครับ พี่กาดครับ อันนั้นของผมฮะ โอ้ดีใจอ่ะ พี่อุ้มเซ็นให้
เด็กๆก็ได้ลายเซ็นจาก พี่ๆนักฟุตบอลทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ เป็นของพี่อุ้มนะคะ โอ้โหสมใจเลยจ้า ป้าต่ายก็โบกมือ bye bye ป้าต่ายกลับเข้าสนามกันแล้วค่ะ นี่เลยน้องเต้โอ้โหหล่อเลยได้ลายเซ็นด้วยทั้งน้องเต้ทั้งน้องไหมถูกใจมากเลยค่ะ สมกับการรอคอยนะคะ แต่น้องบีมไม่ได้เซ็นนะคะน้องบีมไม่มีเสื้อน้องบีมมันลุ้นกับเพื่อนค่ะ ตอนนี้ก็เวลาสามทุ่มพอดีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แม่พึ่งก็จะพาเด็กๆกลับบ้านแล้วค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นัดหน้านะคะ บ๊ายบาย